ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงอัปเดตของที่เกี่ยวกับการร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตอยู่ ชิ้นแรกนี่นะคะ เป็นลำโพงแบบว่า Touch and Play ค่ะ
ครับ
คือ
ตรงตามตัวเลยค่ะ เพียงแค่เราเอาโทรศัพท์ไป touch มันก็จะ play music ออกมาเลยทันที
ไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องทำสิ่งใดเลย เพียงแค่เราเปิดเพลงนะคะไง
ครับ ครับ เฮ้ย
เฮ้ยดังเลยเหรอ
เอาออก เท่ไหม
คือแค่เปิดปุ่ม power ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเหรอไม่ต้องแล้วมันดังได้ไงอ่ะพี่บีม
ใช่ นี่หลักการของการส่งสัญญาณเสียงให้มันดังที่ speaker เนี่ยก็คือว่าเป็นการเหนี่ยวนำสัญญาณไฟฟ้าจากเครื่องโทรศัพท์มือถือ
ครับ อืม
หรือจะเป็นตัวสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต่างๆ ก็ได้ส่งไปที่ขดลวดในตัวลำโพง
แล้วมันก็ดังเลยเหรอ
แล้วมันก็ดังมาเลย
โอ
ไม่ต้องต่อบลูทูธ
้
เฮ้ยดี
หรือต่อสัญญาณอื่นๆใด
ครับ
ๆ อีกเลย สายเสยเคเบิลไม่ต้องมีมาให้กวนใจ
ครับครับ
วิธีการชาร์จก็คือเราสามารถใช้ตัว USB ชาร์จ
ค่ะ
ครับ
เสียบกับ wall charge เหมือนแบบที่ชาร์จ iPhone ของเรา
อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็ save แบตเตอรี่ไว้ เวลาชาร์จเต็ม max เนี่ยเปิดทีได้ประมาณ
อืม
10 ชั่วโมง แล้วก็มีช่องที่สามารถต่อกับคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยค่ะ ชิ้นที่ 2 นี้นะคะ ถ้าเกิดไม่เอามาอัปเดตนี่นะคะ เรียกว่าไม่ตรงกับเทศกาลรับปริญญาเป็นแน่เลยเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นของที่ทุกคนเนี่ยฮิตมากๆว่าต้องให้กันในวันรับปริญญา
ครับ อืม
เรียกว่าเป็นอันดับ 2 รองจากการให้ดอกไม้เลยทีเดียว
ครับ
คือ
อันนี้ก็คือ Album รูปนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราจะเก็บภาพความประทับใจต่างๆ แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับ scrapbook เท่ๆเก๋ๆ
ครับ
ซึ่งอันที่บิวเอามาอัปเดตนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่จากประเทศเกาหลีค่ะ เป็น Black Series นั่นเองนี่
ค่ะ
ครับ
ความ black มันอยู่ข้างในความเท่
อืมเท่ดีครับ
แล้วก็เอารูปที่เราถ่ายกับเพื่อนๆกลุ่มแก๊งเราในวันรับปริญญาเนี่ยมาแปะ
ครับ
ดึงออกแล้วก็แปะปุ๊บแล้วก็ปิด
อืม
และนอกเหนือจากของที่พี่บีมนำมาอัปเดตนะคะด้านหลังของเราค่ะซึ่งบอกได้เลยว่าของขวัญรับปริญญานะคะถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปที่ B-Trend นะมันจะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลากหลายรูปแบบ
ใช่
ครับ
และที่สำคัญนะคะมันมีความแบบความเก๋ความเท่อะซึ่งจริงๆแล้วนะคะของทั้งหมดเนี่ยอันนี้เป็นเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้นเองค่ะสามารถที่จะไปดูกันได้ไปเลือกกันได้นะคะในงาน
อืมครับผม
B-Trend Congratulations Class of 2013 ค่ะมีที่ B-Trend The Mall ทุกสาขา Emporium Paragon Department Store ไปดูได้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 สิงหาคมนี้ค่ะ
ส่วนกิจกรรมสนุกๆนะคะ ที่เรายกขบวนปอมๆไปเชียร์เรียกได้ว่าเป็น Britain Congratulation แบบว่าขบวน Let's Glad กันถึงมหาวิทยาลัยเลยทีเดียว
หลายๆคนสนุกสนานกับเรามาก
แหมนางพวกนี้ เสียงดังเชีย เมื่อกี้ไม่เห็นทำแบบนั้นเลย
ซึ่งนอกจากที่เราจะสนุกกับทีมปอมปอมและ dance กันกระจายเนี่ย เราก็มีของไปแจกด้วยไม่ว่าจะเป็นพัดบีเทรน
ค่ะ ใช่
อืม
มีถุงใส่ของว่าทุกคนเนี่ยมีของขวัญเยอะมาก
ใช
ครับ
ใส่ถุง่กันนะคะ และในถุงนั้นเนี่ยก็จะมีแผ่นพับอันนี้ด้วย แ
ครับ
อืม
ผ่นพับอันนี้ไม่ใช่ดูรูปสวยๆช้อปปิ้งกันอย่าง
อืม
ค่ะ
เดียวนะ
ใช่
ครับผม
มีเป็นคูปอง
โอ้
สามารถไปแลกเป็นของพรีเมียมมูลค่า
ของพรีเมียม
300 บาทฟรีได้อีกด้วย
ใช
ครับ
ซึ่งสามารถไปแลกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
่
1 สิงหาคมค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่ดูรายการ iTeen อยู่วันนี้นะคะ เตรียมตัวได้เลยค่ะ วันที่ 27 กรกฎาคมนี้ไปเจอกันได้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เจอกับพวกเราได้เลยค่ะ วันที่ 30 กรกฎาคมค่ะ รับรองว่าพวกเราจะไป Let's Grad ถึงที่เลย
วีดบุ้มวีดบุ้ม ใช่ครับและยังไม่หมดนะครับถ้าคุณไปถ่ายรูปกับบัณฑิตไปร่วมแสดงความยินดีแล้วแล้วก็ถ่ายรูปมาหน่อยแล้วกันนะครับกลุ่มไหนที่เฮที่สุดที่ฮาที่สุดที่เจ๋งที่สุดแล้วก็โพสต์รูปมาแชร์กันหน่อยนะครับ facebook.com/iteenclub ซึ่งเรามีนาฬิกาเก๋ๆนะครับสนับสนุนจาก B-Trend เนี่ยมอบให้กับทุกคนเป็นของรางวัลด้วยล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ และถ้าเกิดใครนะคะ แวะไปช้อปปิ้งที่ B Trend ที่พารากอนเขาจะมีphoto
ครับ
booth เก๋ๆตามจุดต่างๆไปถ่ายรูปแอปกันนะคะ
ไปถ่ายรูปกัน
แล้วก็โพสต์ไปที่ facebook.com/btrend หรือว่า Instagram ของ B Trend ก็ชิงรางวัลพิเศษเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณของที่นำมาอัปเดตนะครับแล้วก็ตุ๊กตาน่ารักทั้งหมดนะครับจาก B-Trend ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปค้นหาคนที่มากความสามารถกับช่วงนี้ครับ So Cool School Now ครับ
So Cool School Now เราอยู่กันที่โรงเรียน The American School of Bangkok วันนี้เราจะพามาพบกับสาวสวยหน้าตาน่ารักที่มีความสามารถด้านภาษา จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ Kenny Smith ค่ะ เรียนอยู่โรงเรียน The American School of Bangkok ค่ะ จริงค่ะ ภาษาที่พูดคล่องๆ ก็คือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าสามารถสื่อสารพื้นฐานได้อีก 5 ภาษา คือภาษาสเปน ภาษาฟินแลนด์ ภาษาเกาหลี ภาษาจีน แล้วก็ภาษากัมพูชาค่ะ Buenos días, me llamo Kenny. Estoy estudiando en ASB o The American School of Bangkok. เดี๋ยวแคนนี่จะนับเลขอีก 5 ภาษานะคะ ภาษาแรกเป็นภาษาสเปน uno dos tres cuatro cinco ต่อไปเป็นภาษาจีนนะคะ 一二三四五 ภาษาต่อไปเป็นภาษาเกาหลีนะคะ il 2 3 4 5 ภาษาต่อไปเป็นภาษากัมพูชานะคะ មួយ ពីរ បី បួន ប្រាំ และภาษาสุดท้ายเป็นภาษาฟินแลนด์นะคะ yksi kaksi kolme neljä viisi ฝากถึงเพื่อนๆนะคะเคนนี่คิดว่าเพื่อนๆคง น่าจะเรียนรู้ภาษาอาเซียนเพื่อในอนาคต เพราะว่าเราจะต้องติดต่อซื้อขาย หรือว่าทำธุรกิจกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ
น่ารักแถมยังเก่งขนาดนี้ก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool School Now ให้ไปเลยครับ
ช่วงหน้าเรื่องราว iSearch มีเรื่องอะไรบ้างจัดมาเลยครับพี่
ในวันนี้นะคะ เรา tag team มาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับความสูง แต่ของบีมเนี่ยไม่สูงธรรมดา สูงมากๆสูงที่สุดในโลก แล้วเป็นความสูงที่สนุกด้วย เพราะว่าเป็นสวนสนุกที่สูงที่สุดในโลกค่ะ
ส่วนของอุ้มนะคะเป็นเรื่องของความสูงเหมือนกันค่ะ สูงที่สุดในโลกเหมือนกันด้วย แต่ว่าเป็นความสูงแบบน่ารักน่ารัก
ยังไงอะ
อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรติดตามชมได้iSearch ช่วงหน้าค่ะ